สวัสดีครับแล้วเราก็อยู่กับพี่ไม้นะครับวันนี้อยู่ที่ไหนนะพี่
The Library Phitsanulok ครับผม
พิษณุโลกบ้านเรา เป็นวงอีกวงหนึ่งที่พี่ไม้ได้ทำ sound ใช่ไหมครับก็เป็นวงสิงโตนำ
ครับผม สิงโตนำโชคครับ
ครับโตนำโชคนี่ก็โชว์ดีเจ๋งมากผมเคยไปดูมา
นักตีเพียบมีเครื่องเป่าอะไรด้วย
ใช่ แล้วคราวนี้ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยเบื้องหลังของ sound มันมีอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่ไม้ช่วยแนะนำหน่อย
บอร์ดก่อนแล้วกันนะบอร์ดเป็นหลักก็จะเป็น dLive C1500
ตรงนี้
กับ CDM32 ที่เป็น Mix Rack นะครับก็ connect กันใช้งานไม่ได้มี
ครับมี
outboard gear อะไรหลักๆก็จะใช้ในบนบอร์ด
อือฮึ
100% ไม่ได้ต่อ
ครับ
plug-in อะไรด้วยแต่ตัวนี้จะมีเสกก็คือเรามีการ์ด Dante อยู่หลักๆก็คือเอาไว้สำหรับ
อือฮึ
record multitrack แล้วก็รวมถึงการพอ record ได้เนี่ยเราจะ virtual sound check ก็ได้ก็คือ loop กลับมาที่มิกเซอร์เพื่อทำ scene เพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆโดยผ่าน Dante
วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะที่อยากชักชวนหลายๆคนเหมือนกันให้ทำอัดไว้ก่อน
จริงๆมันกึ่งมันข้อจำกัดด้วยแหละเพราะว่า dLive เนี่ยมันไม่สามารถอัด multitrack ได้
อืม
เลยต้องมีการ Dante พอ Dante เนี่ยมันก็สะดวกนะ record อะไรหรือจะต่อไปกับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้บอกว่าเบสว่าการอัดใช่ไหม
อืม อ่า
มันช่วยใช่สำหรับผมก็ทำแบบนี้บ่อยมากเลยเพราะรู้สึกว่าหน้างานหรืออะไรเงี้ยเสียงสดที่มันดังเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบเก็บรายละเอียดได้ละเอียดพอมันมีเวลาว่างๆเนี่ยเราสามารถเปิด
ครับ อืม
multitrack ที่เราอัดมามันนั่ง sweep หาความละเอียดเลยมาเช็คว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามัน
อ่าฮะมา ค่อยๆ อืม ครับ
เนียบขึ้น
ครับแล้วก็ได้เช็คจากร้านจริงด้วยหมายถึงว่าเราสามารถ
ผมมัน ใช่
playback ได้ตอนที่อยู่หน้างานจริงเลย
ใช่ ใช่ซึ่ง dLive ก็มีฟังก์ชัน Virtual Sound Check เลยก็คือแบบมันจะสตรีมมิ่งแบบ channel เดิมอะไรเดิมโดยที่ไม่ต้องไป
ครับ
routing อะไรซับซ้อน
ความหมายของ virtual sound check ก็คือเราอัดเสียงมาแยกเป็น track แล้วก็เล่นเสียงกลับเข้าไปใน mix
ใช่ครับก็คือจำลองการ
ตาม channel นั้นตรงๆเลย
sound check อะไรเงี้ยใช่ไม่ต้องให้นักดนตรีมา sound check นักดนตรีก็อาจจะแบบยังไม่ต้องมาหรือว่า standby พักผ่อนก็ได้อะไร
แล้วพูดถึง mix แล้วอยากรู้ว่าลายเสียง channel ที่ใช้เยอะแค่ไหนกับเครื่องดนตรี
อ๋อ เออนั่นสิ
นั่นสิยังไม่เคยเลยใช่ไหม
<laughs> ประมาณเกือบ40ลาย40 channel ประมาณนี้
40 channel กับ
ถ้าเอาแบบเอาสเตอริโอมาแยกเป็น1 channel เลยนะหมายถึงว่าเป็น2 channel อะไรเงี้ยก็ถ้านับว่าเป็น mono เนี่ยก็คือประมาณ40 channel ครับประมาณนี้
ก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับวงเล็ก
เยอะครับใช่สำหรับวง
<laughs> เจอแต่ channel เยอะทั้งนั้นเลยศิลปิน
แล้วก็ aux เนี่ยใช้นักดนตรีทุกคนคือเป็น ear ทุกคนก็เป็นสเตอริโอซึ่งก็จะมีกลองมือกีตาร์ก็คือมือพิณคนเดียวกันคีย์บอร์ดเครื่องเป่า3ตัวถ้า
ครับ yes
full ถ้าเต็มระบบนะสิงโตอีก7 ก็เป็นทั้งหมด7สเตอริโอก็คือ
ครับ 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 4 output ที่เป็นรู
4 output แล้ว main LR ก็คือเป็น 16 ไปถ้ามี
15 15 16
wedge อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
7 18ประมาณ18 output
แล้วก็ลืมว่าตัวนี้มันมี DX168 อีกหนึ่งตัวสำหรับสามารถถ้าเรารูเต็มอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันจะมีหลังบอร์ดอีกแล้วก็มีที่ stage box อีกที่สามารถต่อเพิ่มขึ้นไปได้
คือสรุปแล้ว system ที่เป็น mix เนี่ยก็จะมี Surface 4005 CDM 32 แล้วก็ DX 168
ใช่ แล้วก็ DX168 ซึ่ง DX168 เนี่ยจะอยู่ที่กลางเวทีเป็นหลักก็คืออยู่กับกลองเพื่อต่อ
ครับ
wiring กลอง input หรือว่า aux ไปอยู่ใกล้
ซึ่ง dLive มันได้สูงสุดประมาณ
โอ้
28 ใช่ไหม
100กว่า channel จำไม่ได้เหมือนกัน
100 กว่า channel
คือถ้ามี stage box ต่อไปได้ถึง100 channel ก็คือใช้ได้พร้อมกัน real time แบบ100 channel เลย
100 channel
ใช่ ก็ตัวนี้จะมีคนสับสนว่า plug-in อะไรเงี้ย
ครับ
ต้องซื้อไหมอะไรไหมเงี้ย เพราะว่า Allen & Heath มันจะมีหลายรุ่นที่ขายทั้ง
อ๋อ SQ
SQ Avantis เงี้ย
Avantis
แต่คือ dLive เนี่ยเขาไม่มีขายนะ เพราะว่าตัว
ครับ
dLive เนี่ยมันเป็นตัวใหญ่สุดแล้วเขาให้มาหมดเลย ถ้ามี plug-in อะไรมันเกิดขึ้นใน Allen & Heath หรือ dLive เนี่ยเขาก็จะให้อัพเฟิร์มแวร์แล้วก็มีมาเลย
ครับ อ๋อ ไม่ต้องซื้อ
Activate ไม่มีขาย
พวก processing อะไรเงี้ยที่ต้องซื้อเพิ่มมันก็ค่อนข้างมีราคาอยู่ เซตพวกคอมเพรสเซอร์ก็จะประมาณ10,000อะไรเงี้ยสำหรับพวก
ถ้าซื้อเดี่ยวจะแพง แต่ถ้าซื้อแพ็กเกจแบบเป็นแพ็กเกจหลายตัวเลยเนี่ยก็จะถูกลง
ซื้อเดียวจะ แต่ dLive ไม่ต้องซื้อมีมาให้
ไม่ต้องซื้อใช่ครับ
ดูเรื่องไมโครโฟนหน่อย ไมโครโฟนมีอะไรบ้างผมเห็น rack
ชุด wireless
wireless อยู่ตรงนี้
ก็จะมี wireless ที่เป็นของ part ต่อเครื่องดนตรีไมโครโฟนและ
ครับ ครับ
ear
อ่าฮะ
อย่างของ rack นี้เนี่ยจะเห็น Shure 4 part 4 unit ก็คือ
สี่ unit
Shure PSM 900 เป็นของ ear พี่โต
อ๋ออันนี้ ear พี่โต
Shure
SLXD
SLXD4 ก็คือไมค์พี่โต wireless พี่โต
wireless โต
Shure SLX D4D เนี่ยเป็นกีตาร์พี่โตหนึ่งตัว แล้วก็ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ตอนแรกเมื่อก่อนมีมือเบสตอนเนี้ยเบสอะอยู่ใน
อ๋อ อ๋อ
Data
ฮะคือ
ตอนนี้นักดนตรีอะถ้าไม่รวมเครื่องเป่าอะมีอยู่แค่สามคน
มีอะไรบ้าง
คือกลอง
กลอง
กีตาร์หรือพิณก็คือคนเดียวกันแล้วก็คีย์บอร์ด
กีตาร์พิณ คนเดียวกัน คีย์บอร์ด
ส่วนเบสน่ะจะเป็นอยู่ใน Data ที่แยกลายมาจากคอมพิวเตอร์
อ๋อ ก็คือ part rhythm ก็จะมีแค่ 3 คนนี้
ใช่ครับ
แต่เบสอะเล่นจาก Data เลย
ใช่ครับ
หมดจากตรงไมค์และตรง mix และมาดูตรงนี้ผมเห็นว่าแบบวงนี้มีตำแหน่งพิเศษ แต่ตอนนี้เขาเก็บของไปแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่
P Audio 1U ของ iConnectivity เป็น interface ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งาน Data เลย
อ๋อ
มีแต่ Output ไม่มี Input
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็มีระบบ Redundant ด้วย คือสมมติว่าเรามี Mac 2 ตัวมีโปรเจกต์เหมือนกัน
อ่าฮะ
เครื่อง
อ่าฮะ
Mac เครื่องนึงดับ
อ่าฮะ
มันจะสวิตช์มา Connect Interface กับ DAW อีก
อีกตัวหนึ่ง
ใช่ทันทีเลย
อ๋อแล้วเวลา play มันก็ play ไปพร้อมกันอ๋อ
ต้อง play พร้อมกัน ก็ต้องมีการควบคุมจะมี MIDI controller
อ๋อ
อะไรเข้าไปเพื่อให้ play พร้อมกันหรือก็ว่าไป
มันคือ Audio Interface ที่มี USB 2 พอร์ต
ใช่
และสลับกันอัตโนมัติ
ใช่
แล้ว line Data ที่ส่งออกไปนี่กี่ลายครับตอนนี้ที่ใช้
ตอนนี้มี Data หลัก LR
อ่าฮะ
Instrument
instrument
มี Backing Vocal หรือ Chorus Bass ก็เป็นสเตอร์เป็น 6 มี
อ่าฮะ
metronome 2ลาย คือลายหนึ่งเป็นลายของนักตีคิวคิวหนึ่งเป็นของพี่โตคนเดียว จะมีการนับไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็เป็น 8
8อันนี้ก็มี8เอาพอดีเลยหรือเปล่าครับ
ข้างหลังมีอยู่ 12 เอา
ข้างหลังก็
แต่ใช้ 8 อ่ะ
แต่ใช้ 8ก็คือเยอะ
นี่เพิ่งทราบเหมือนกันเดี๋ยวไปบอก
เยอะมากๆให้เพิ่ม
Data ให้เพิ่มละ
<laughs> เพราะว่าพี่ไม้ชอบแยก
<laughs> พอ percussion แยกก็หน่อยอะไรหน่อยอ่ะ
ครับแล้วเมื่อกี้แอบเห็นแหล่งจ่ายไฟเล็กๆตรงนี้
ใช่ ก็เป็นเหมือน station เลยก็คือเป็น Power Pro ตัว Pro 2000X ได้
อันนี้ก็เป็นเหมือนโหลดจ่ายไฟให้กับระบบตรงนี้ทั้งหมดตรง
เล็กน่ารัก ใช่
front
ก็สบายใจใช้งานพกพาง่าย
ครับโอเค
แล้วหูฟังก็เหมือนเดิมครับ Beyer DT70 ตัวโปรด
อันนี้คือไมค์พี่โตเลยป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็น Shure SLXD ที่หัวเป็น SM58 ก็ปกติ
มาตรฐาน
มาตรฐานเสร็จจากตรงนี้หมดแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูบนเวทีกันบ้างว่ามีอะไรบ้าง ก็มาต่อกันที่กลองน่าจะเป็นส่วนที่มีส่วนประกอบของไมค์เยอะที่สุดแล้ว
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นไมค์รุ่นอะไรบ้างครับ
ก็เป็นของ Sennheiser เป็นหลักก็จะเป็น
ครับ
600 ซีรีส์
ครับ
ก็คือตัวทอมนะ3ใบก็จะเป็น
อ๋อ
604 Overhead 2 อัน E614 2 ตัวครับ
ครับ
แล้วก็ Hi-hat เป็น PG81 ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะต่ออยู่ under
อ๋อเป็น
เป็นความสะดวกใช่
ไอไมค์พวก overhead เนี่ยจะอยู่แบบเป็น underhead
underhead
<laughs> ไมค์ snare เป็น
snare เป็น 57 เจาะตัวเดียว
57 อ๋อแล้วก็ไมค์กระเดื่อง
เป็น 901 เป็นซีรีส์ 900 ตัวเดียวในบรรดาแก๊ง Sennheiser
<laughs>
ซึ่งก็จะมีลายเพิ่มเติมก็คือตัว trigger
ครับ
ที่มีอยู่ใน snare trigger แล้วก็
อ๋อ
kick ก็มี trigger อีก2ลาย
trigger นี่ก็คือแบบส่งแค่สัญญาณไปเพื่อที่จะให้โมดูลกลองมันเล่นเสียงออกมา
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนจะมีกระเดื่อง2ลายก็คือ kick in กับ trigger
อ่าฮะ
snare top กับ trigger
อ๋อ
แล้วก็ทอม3ไอโฮส2แล้วก็ hat 1ครับ
อืม
ด้วยเหตุผลเพราะว่าตรงของวงเนี่ยมี sound design เยอะสามารถ
ครับ
blend กันได้
อ๋อ
คือเรายังยึดตัวอะคูสติกของตัวกลองอยู่ ตัวไมค์ top snare ตัว
ครับ
kick in น่ะแต่เอาตัวนั้นมา blend เสริม
อืม
ในบางเพลงที่ก็จะอาจจะดันขึ้นมากกว่าหน่อยเพราะ sound design บางอันอาจจะแค่ประคองให้มันมีความนิ่งของ sound มากขึ้นประมาณนั้น
ครับ ตรงนู้นก็จะมีเป็น sub mix ของมือกลอง
ใช่ก็แม็กกี้ปกติไม่มีอะไร
ครับแล้วพูดถึงพวกกีตาร์พวกคีย์บอร์ดก็เป็น DI เข้าปกติไหมครับ
DI box ของคีย์บอร์ดก็จะเป็นตัว Radial J48
ครับ
Active ใช่ ทุกลายก็จะต่อผ่าน DI หมด
ก็ถือว่าลายในส่วนของดนตรีก็อาจจะก็เยอะปกติก็คือเป็นกีตาร์คีย์บอร์ดเป็นอะไรแต่ก็จะมีพวก
ใช่
Data เนี่ยเยอะขึ้นมาเป็น8 ลาย
ใช่ก็คือใช้สายคอเลย 8
สาย multi-core 8 core หลักๆที่ Surface ก็คือจะไม่ได้ต่ออะไรเลยนอกจาก Dante
ใช่ แล้วก็อย่าง Dante record หรือว่าตัว
record
Kicker 8 ที่ต่อ control ตัว Mix Rack
มีอีกอย่างหนึ่งน่าสนใจมากแล้ววงอื่นแทบไม่มีเลยตอนโหลดของผมเห็นว่าทีมถามกันเนาะเอา smoke ไปไหม เฮ้ยทำไมมี
อ๋อ
smoke ด้วยวะ
เดี๋ยว smoke เลย
หันมาอีกทีโอ้โห
ก็คือ
ไฟเพียบ
จะมีไฟสี่แท่งที่ทางทีมน่ะ เอาพกไปใช้งานเสมอ ซึ่งแบบแรงมากเห็นแค่นี้
<laughs>
นี่บอร์ดเล็กๆบอร์ดไฟ
อ๋อเป็นบอร์ด King Kong 256A
ใช่
บอร์ดมาตรฐานเลย
ก็จะมีคนที่ดูแล part ของ lighting ตรงนี้เป็นหลักด้วย
ครับ ครับมี part ของภาพด้วยก็คือเป็นจอ visual
Visual ใช่ ก็จะมีพี่ยอด
ครับ
ที่ดูแลเรื่องของกราฟิกการขึ้นจอ
ก็แสดงว่าทีมสิงโตนำโชคอะถ้าเกิดไปเนี่ยก็คือจะมีเสียงแสงภาพก็คือครบ production เลย
ใช่ ก็คือครบเลย ใช่ จริงๆ อย่างของสิงโตเนี่ยจะมี tech ที่ประจำของ ear พี่โตด้วย ตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
จะโซโล่ฟังแค่ aux ของพี่โต
ครับ
แล้วก็ balance เปิดหน้า iPad aux พี่โตค้าง balance คอย
อ๋อ เขาเรียก
balance หน้างานเสมอ
เป็นตำแหน่งเฉพาะเลยคนนี้ทำหน้าที่นี้
monitor engineer เฉพาะพี่โต
<laughs> อ๋อ
ใช่ คอย balance คอยอะไร
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามก็คือโชว์ของสิงโตนำโชคเนี่ยผมเห็นว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งคือพี่สิงโตจะไม่อยู่กับที่ <laughs> จะแบบ
โห
ไป
จริงครับ ก็คือไม่มีว่ามีงานไหนที่อยู่บนเวทีเฉยๆ
<laughs> อ่าฮะ
นี่ไปข้างล่างไปข้างบนมีขึ้นบันได ขึ้นหมด
อืม
ซึ่งก็และอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนไมค์เสมอจะมีไมค์สายหนึ่งตัวบนเวทีกับไมค์ลอย
ครับ อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
ที่เมื่อลงเวทีก็ต้องใช้ไมค์ลอย
ครับ
ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ก็ใช้ไมค์สายประเด็นคือไมค์คนละยี่ห้อ
ครับ อ่าฮะอ๋อ
wireless คือ Shure
อ่าฮะ
SM58
ครับ
ไมค์สายคือ Sennheiser E900 รุ่นอะไรสักอย่างจำไม่ได้
อืมต่างกันแค่ไหนทำงานกับมันอยู่
ต่างที่สามารถจะพอจะปรับโทนให้มันใกล้เคียงกันได้ แต่ต่าง
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่
พูดถึงวันนี้ดีกว่าเรามาร้าน Library เนาะ
อ๋อ
ร้านเนี้ย จะมีลักษณะที่ค่อนข้างท้าทายมือซาวมากร้านมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ปกติสี่เหลี่ยมผืนผ้าเวลาที่เราจะวางเวทีกันมันจะวางที่ด้านสั้นที่สุดใช่ไหมแต่ร้านเนี้ย
อ่า อ่า
มันจะเป็นแนวยาว
ใช่
ซึ่งแบบลำโพงอ่ะมันจะอยู่แบบหลังกับเวทีเลยอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยมีปัญหาอะไรไหมครับวันนี้
มันทั้งหลังแล้วก็ทั้งกระจายแบบ
อ่าฮะ
ไปเรื่อยเลยจะเห็นนะ ไปเรื่อยเลย ซึ่งก็อันนี้ข้อดีคือมันจะมี direct sound อยู่ในทุกๆพื้นที่มันก็จะมีข้อเสียเรื่องของแบบอาจจะมีบางจุดที่มันทับซ้อน
อ่าฮะ ครับ
แบบอยู่จุดเดียวเนี่ยได้ยิน3 ใบอ่ะ
อ๋อ ลำโพงได้ยินสามใบเลย
ซึ่งเราได้ยินไม่พร้อมกันแน่อะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมีจุดสิ่งที่ดีและจุดสิ่งข้อเสีย
อืม
ปรับโทนอะไรก็พอได้อยู่
อืม
ส่วนอยู่ข้างหลังนี่ก็อันนี้แล้วแต่นักร้อง
อืม
ว่าถ้าคนร้องเบาเนี่ยอาจจะแย่
อ๋อแต่พี่โตร้องดังใช่ไหมอืม
ร้องดังใช่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ไว้หน้างานถ้ามันมีโอกาสอะไรก็อาจจะเป็นแพ้หลบๆนิดหน่อย คือจริงๆเราไม่อยากจะไปยุ่งกับโทนที่ทำให้หอนถ้ามันไม่ได้หอนจริงอ่ะก็ไม่อยากไปคัดมัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่ายิ่งคัดไปมันจะมีรายละเอียดที่เสียงที่หายไป
อืม
เนื้อเสียงที่หายไปอะไรเงี้ยคือยอมให้ภาพรวมของโชว์มันมีเนื้อมีหนังมีรายละเอียดมากกว่า
ครับ ครับ
แล้วมันไม่ยอมคัดเพื่อให้แค่จุดๆเดียวที่เขาเดินเข้าไปแล้วมันมีเสียงหอนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะมีอะไรอีกไหมเอ่ยสมาชิก
ประมาณ15 คน
ทีมงานทั้งหมด15คนกับสิงโตนำโชคตอนแรกผมก็ตกใจอยู่ว่าล็อตแรกมากับรถตู้แล้วขนของมาก็เยอะพอประมาณนะแต่พอแบบมาชุดที่ลงเครื่องมานี่บอกโอ้โหเต็มร้านเต็มเวทีไป
ประมาณนั้น ใช่ อืม
เดี๋ยวก็ไปดูโชว์กัน
อืม
ตอนคืนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากตัดเสียง
โอเค โอเค <laughs>
สิงโตนำโชคขึ้นมาอินเสิร์ตครับผม
โอเคจัดไปครับ
แม่แก้มปนวลเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไทยคือมักงามแต่ละหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโตตามตรงมงโลกมองลงแล้วว่าเป็นนางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อเลยลายเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ All along บ่ลองกันได้ฟอได้บ่นอน Baby I love you หัวใจไอ มันเรียกร้อง ร้องดังๆข้างในว่าโอ้นี่โล นี่โลนี่โลแล้วมันที่บอกตรงลงทุกมาเล่นโอ้นี่โล ผิดที่ฉันได้เธอไว้งามยามเมื่อความหวังฉันนิ่งลงไม่อาจฟันไว้ในโลกไม่พอ แค่ดวงใจ คิดจะปิดคงได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเพราะความของฉัน ไม่ หมดเวลาเศร้านะครับเพื่อนๆครับยกมือขึ้นมา หมดเวลาเศร้าเลยยกมือขึ้นมาพูดกันให้จบ เฮ้ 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 อยู่ต่อเลยได้ไหมทุกคน แต่เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่า และคำบอกลาให้คนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันอยู่ใกล้ๆเธออยู่ต่อเลยได้ไหม แต่เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้ รับส่วนลดสินค้าทันที